ว้ายสุดยอดนี่บอกแค่ว่าแกละจัน
ได้เวลาโดนลงทัณฑ์แล้ว
พวกนายนั่นแหละต้องขอโทษขอโทษมาซะได้อยู่บนสวรรค์ทั้งทีแต่ทำหน้าเหมือนตกอยู่นรกนะ แค่ได้มองก็ถูกใจแล้วไม่ใช่หรือไง โชคดีจะมัดเลยโชคดีจะมัดเลยเนสโกเจ้า
โอ้
ไม่มีใครจะทำอะไร
กูได้
นี่มันกับดัก
มาจับแล้ว
เข้า
กูว่าคันไม่กินตะไคร้แล้วเหรอครับ
มีสิเอ้ยลูก เดี๋ยวพอลึกลึกเรียบร้อยแล้วกัน โอ้ย
ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ มันดูหนังสือปลอดโดยไปบอกฉัน
เวลาเรากรี๊ดแบบเวลาเราเจอผี
มันตื่นแล้วมาสู้กันมาสู้กัน ฮ่าอย่ามาดูถูกกันนะจะ100หรือ200คนฉันก็ฟังได้
เธอมาโบโกะคนปาจิโร่ฉันจะเอาชนะแกให้ได้
แล้วใครแล้วล่ะนั่นน่ะโอเคแกแล้วผิดคนแล้วเฮ้ยดวงกูจะมาเลย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
The tidings we bring to you and your kin. We wish you the Merry Christmas and a Happy New Year.
Year.
We're going to we get some. We want Until we can't stop. We want you until we can't stop. And it.
พอแล้วพอแล้ว ก็จะพูดอะไรดีวะ ก็โอ้ปีที่แล้วผมไม่ได้ทำคลิปอวยพรปีใหม่อ่ะผมเศร้าเศร้าจังเลย <laughs> ไม่ได้เตรียมคลิปทำปีนี้ก็ขอเตรียมหน่อยละกันก็ ถ้าใครแบบว่ายังตามสมัยแกนเชสอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าขอโทษทีนะไม่ได้อัพคลิปแกนเชสเลยคือช่วงนี้ผมแบบกำลังแบบ drive ตัวเองเข้าวงการพากย์เสียงอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งไม่รู้จะมีวันหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ก็ถือว่าปีนี้ค่อนข้างผมก็ค่อนข้างแบบออกมาลองผิดลองถูกอะไรเยอะนะ ผมก็จำไม่ได้นะว่าไทม์ไลน์ตัวเองคือแบบช่วงไหนที่เริ่มฝึกพากย์จริงจัง แล้วก็เริ่มแบบหาโอกาสแบบว่ารับงานพากย์ฝึกพากย์อะไรอย่างงี้ก็ถ้าใครแบบว่ามีงานพากย์อะไรก็จ้างได้นะฮะจ้าง <laughs> tie-in เฉย ก็ปีนี้ก็อย่างว่าผมอย่างที่ผมบอกไปก็ลองผิดลองถูกเยอะลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นลองกลับไปทำเกม แต่ก็รู้สึกว่า skill ผมยังไม่ได้อะผมยังรู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ ถ้าจะทำเกมไม่เสร็จอะไรเงี้ยคือตัวเกมที่ผมอยากทำมันคือผมอยากใส่เสียงพากย์ลงไปไง ผมก็เลยแบบลองมาแบบคือถ้าจะทำเกมผมจะโฟกัสที่การแบบว่าการ present มากกว่าที่จะทำ mechanic เกมนะนึกออกปะผมจะโฟกัสการเล่าเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้มากกว่าสำหรับตัวผมนะอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ใครที่ดูต้นคลิปไปอยู่ที่ผมแบบตัดช็อตตะโกนช็อตกรี๊ดมาให้ก็อย่าเพิ่งหูดับกันนะฮะ ก็ปีใหม่นี้ก็ ช่วงโควิดนี้ก็รักษาตัวกันนะฮะ ก็อย่าเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงนะฮะ ก็รักษาสุขภาพรักษาทุกคน <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วไอ้บ้า <laughs> ก็คลิปนี้ก็ทำสั้นๆเนาะทำไม่ยาวมาก มาขออวยพรช่วงปีใหม่ก็ ดูแลตัวเองนะครับ We wish you a Merry Christmas and Happy New Year 2021 นะครับ หรือ 2021 นะครับผมก็
Merry Christmas and Happy New Year!
ลาก่อนครับ บ๊ายบาย ว้าว เจอกันปีหน้า